สวัสดีค่ะ พอดีรถบัสเกิดไฟไหม้บนทางด่วนนะคะ ทางด่วนที่ขึ้นมาจากด่วนพระราม 9กำลังจะมุ่งหน้าไป ลงประชาชื่นนะคะ ด่วนเลย บนทางด่วนค่ะบนทางด่วนอยู่ตรงพิกัดศาลเยาวชนครอบครัวกลางอะค่ะ แต่มีตำรวจมาแล้วค่ะ มีตำรวจทางหลวงมาแล้ว ประสานงานให้หน่อยได้ไหมคะเป็นรถบัสท่องเที่ยวค่ะทะเบียน331104ค่ะ เดี๋ยวนะ เราวิ่งผ่านไปทางฝั่งนู้นไม่ได้เลย รถ
ยังไม่ดับเลยครับ
ทางด่วนเราเรียกทางด่วนอะไรนะที่เราขึ้นมาจากตรงพระราม 9มักกะสันนะคะแล้ว มุ่งหน้าจะไปประชาชื่นเรามุ่งหน้าจะไปบางปะอินนะคะ แล้วตอนนี้ รถบัสมันไฟลุกไหม้ทั้งคันเลยค่ะ
เอาเครื่องดับเพลิง
เดี๋ยว
ดับไปแล้วดับไม่ได้
ตอนนี้เราลงรถมาได้ทุกคนก็ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยว